ฉันก็กล้าเหมือนกัน
ผู้หญิงที่กำลังถอดเสื้อและหน้าแดงก่ำคนนี้ไม่ใช่แฟนผมแต่อย่างใดแต่เธอเป็นเพื่อนสมัยเด็กของผมเราเคยอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องเดียวกันมาก่อนเพราะเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กๆแต่ตอนนั้นเราไม่ได้ตระหนักถึงความแตกต่างในเรื่องเพศตอนนี้เราอยู่ม.ปลายแล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้ผมคิดถึงเหตุผลในขณะที่ตัวแข็งทื่อและ มันเป็นความผิดของผมเองในที่สุดผมก็รู้แล้วว่าเพราะอะไร
Morning นะโชตะ
ว้าวขนาดเช้าแบบนี้เธอก็ยังดูดีเลย
แต่นายดูซีดๆนะ
ฟูทาบะย้ายบ้านไปอยู่ในเมืองที่ถัดจากผมออกไปหลังที่เธอเรียนจบมัธยมต้น ผมคิดว่าเราคงจะไม่ได้ติดต่อกันอีกแล้วแต่เราก็ดันบังเอิญเข้าโรงเรียนมัธยมเดียวกันและเราก็ยังอยู่ห้องเดียวกันอีกโอ้ได้จดหมายบอกรักอีกแล้วเหรอ
อ๋อ ฉบับนี้ดูไม่ค่อยเข้าท่าไม่น่าสนใจเลยอะ
อย่างที่คุณเห็นฟูทาบะเป็นสาวสวยไม่เพียงแค่นั้นเธอยังร่าเริงและ friendly จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอเป็นที่นิยมจดหมายรักถูกหย่อนไว้ในกล่องรองเท้าของเธอและ ช่วยมาที่ดาดฟ้าหน่อย จากสถานการณ์อะไรจำเป็นพวกนี้ดูเหมือนจะเกิดขึ้นเฉพาะในมังงะ แต่มันเกิดขึ้นกับเธอตลอดเวลา
มันมาจากกัปตันทีมฟุตบอลน่ะ
เธอจะเทนายอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ ก็ฉันไม่เคยคุยกับเขาด้วยซ้ำ
เธอไม่เคยตอบตกลงใครมาก่อนเลยผมสงสัยว่าเขาจะรู้สึกยังไงกัน เวลาได้รับคำสารภาพรักแย่เลย ฉันอยากสนุกกับชีวิตม.ปลายเหมือนเธอบ้าง
นายหมายความว่าไงอะ
ฉันก็อยากมีแฟนบ้างฉันอิจฉาที่เธอสวยและมีสิทธิ์เลือกใครก็ได้ที่เธอชอบ
แต่นายโสดมาตลอดตลอดเลยนะ
เธอย้ำคำว่าตลอดมากเกินไปแหละนะ
งั้น ถ้าอยากมีแฟนเดทฉันได้นะ
ฮะอย่ามาล้อเล่น
<laughs> แต่นายไม่สามารถสนุกกับชีวิตในโรงเรียนมัธยมได้ถ้านายไม่เริ่มทำอะไรสักอย่าง
เงียบไปเลย
เรื่องมันเศร้าจนน่าเห็นใจนายจริงๆอะ
บ้าบอ เธอเหมือนน้องสาวฉันมากกว่าแฟนอีกนะรู้ไหม ไม่มีทางอ่ะออกเดทกับเธอไม่ได้แน่
งั้นเหรอ
อะไรผมพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าโอ้ผมรู้แล้วเธอรู้สึกว่าเธอโตกว่าเลยอยากเป็นพี่สาวมากกว่าไม่ใช่น้องสาวเราสบตากันหลายครั้งในห้องเรียน แต่ฟูทาบะก็หลบสายตาทุกครั้งผมเดาว่าเธอคงไม่ชอบความคิดที่ว่าผมโตกว่าเธอจริงๆแย่แล้ว ผมต้องขอโทษเธอให้เร็วที่สุดมันต้องใช้เวลากว่าเธอจะกลับมามีอารมณ์ดีขึ้นเมื่อเธออารมณ์เสีย เรากลับบ้านเวลาเดิมเสมอ ดังนั้นผมจะขอโทษเธอตอนนั้นแต่ฟูทาบะไปไหนตอนไหนสักแห่งที่โฮมรูม เธอถูกขอให้ไปเจอเจ้ากัปตันทีมฟุตบอลนั่น ปากบอกว่าจะเทแต่กลับไปเจอ ใครจะไปรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีโอกาสที่เธอจะเปลี่ยนใจหลังจากคุยกับหมอนั่น กัปตันทีมฟุตบอลทั้งเก่งและฉลาดและยังหล่อ พวกเขาจะเป็นคู่ที่ดูดีทีเดียว อะไรนะ่ะ ทำไมจู่ๆถึงรู้สึกแปลกๆผมเป็นอะไรไป คงต้องกลับบ้านแล้วไปนอนพักดีกว่าผมผลักประตูออกไปผมก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งฟุทบะ
จะกลับบ้านแล้วเหรอ เดินไปด้วยกันดีไหม
ใช่ เอาสิ
นายไม่คิดว่าโรงเรียนให้เราทำการบ้านวิชาเลขมากเกินไปเหรอ อย่างเครียดเลยอะ
เธอดูไม่แตกต่างจากปกติ ดูไม่เหมือนคนที่เพิ่งได้รับคำสารภาพรักสักนิด
มีอะไรติดที่หน้าฉันหรือเปล่าอะ
ไม่เลย ฉันแค่แปลกใจที่เธอดูชิลหลังจะโดนสารภาพรัก ผมรู้สึกแย่กว่าเดิมอีกตอนนี้ ผมรู้สึกทั้งผิดหวังและหงุดหงิด
นี่นายอิจฉาที่ฉันเป็นสาวป๊อปสินะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีปัญหาชีวิตอย่างอื่นสักหน่อย นายคงไม่เข้าใจเพราะนายน่ะยังไม่เคยมีประสบการณ์ความรักอะเนอะ
ฮะ ฉันเข้าใจดี
เข้าใจอะไรอะ
ใจผมอยากพูดคำว่าอะไรนะ แต่ปากดันกลับไปตอบว่าเข้าใจเนี่ยนะ บางทีผมแค่อยากจะพูดแบบนั้นต่อหน้าฟูทาบะ ผมรู้ว่าผมมันกระจอก แต่ผมหยุดตัวเองไม่ได้ จริงๆ ฉันมีแฟนอยู่แล้วนะ
ว่าไงนะ
มีคนสารภาพกับเธอมากมาย แต่เธอไม่เคยออกเดทกับใครนี่ ถูกไหม นั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้ว ฉันเข้าใจเรื่องนี้มากกว่าเธอนะ
อะไรนะ นายไม่เคยเห็นบอกฉันเลยอะ
ก็ไม่ได้อยากป่าวประกาศนี่
นายเพิ่งบอกฉันว่าอยากสนุกกับชีวิตม.ปลายและอยากมีแฟน งั้นนายก็โกหกฉันมาตลอดเลยเหรอ แฟนนายเป็นมนุษย์จริงๆหรือเปล่าเนี่ย
อย่ามาล้อแบบนั้นนะ แน่นอนว่าเธอเป็นมนุษย์ แม้ว่าเธอเป็นเพียงจินตนาการ ผมต้องบอกตัวเองในใจในทางกลับกัน ใบหน้าของฟูทาบะแดงไปหมด ไม่นะ ตอนนี้ผมบอกเธอไม่ได้หรอก ว่าผมแค่ล้อเล่น ผมไม่เห็นเธอมีสีหน้าเศร้าขนาดนี้มาเป็น10 ปีแล้ว เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ผมจะต้องคลี่ให้มากกว่านี้หน่อย แฟนฉันน่ะเยี่ยมที่สุดแล้ว เธอเป็นนักศึกษามหาลัย เธอเลยอายุมากกว่า และทำอาหารเก่งมาก ปกติเธอมักจะเย็นชา แต่ก็คลั่งฉันมากๆ และเมื่อเราอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2 เธอก็งุ้งงิ้งสุดๆ เธอดูใส่ซื่อแต่ก็เฉียบขาด
จะจริงเหรอ พวกนายไปเจอกันที่ไหน
ก็ฉันช่วยเธอตอนเมาอ่ะ ขอยืมเนื้อเรื่องวิดีโอมังงะที่ดูเมื่อวานหน่อยนะ
เธออายุเกิน20ไหม แล้วตอนนี้พวกนายอยู่ขั้นไหนกันทำอะไรบ้าง
ก็เธอหมายถึงอะไรวะเนี่ย ก็ตลอดเวลา
ขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเธอมาที่บ้านนายด้วยหรือเปล่าอ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว เธอก็รู้ว่าพ่อแม่ของฉันไม่อยู่เพราะไปทำธุระหลายวันใช่ไหม เธอก็มาพักด้วย เราก็เลยใช้เวลาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน ก็แปลว่านอนเตียงเดียวกัน
เธอกำลังพึมพำ ผมไม่อยากให้เธอต้องถามไปมากกว่านี้ เกี่ยวกับแฟนในจินตนาการของผม และคิดว่าถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะต้องบอกความจริงกับเธอ <laughs> เธอต้องรู้อยู่แล้วล่ะ แต่
ไม่ต้องเล่าอะไรแล้วไม่อยากฟัง รถไฟมาแล้วล่ะ งั้นก็บายนะ
เฮ้ย เธอจะไม่ได้ขึ้นรถเมล์เหรอ อ้าว เธอไปซะแล้ว ผมยังไม่ได้บอกความจริงเลย โอเค พรุ่งนี้ผมจะเล่าความจริง และขอโทษเธอแล้วกัน ผมตั้งใจจะบอกความจริงกับเธอ แต่เมื่อผมไปโรงเรียนในวันรุ่งขึ้น เพื่อนร่วมชั้นก็มารุมล้อมผม แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เกิดอะไรขึ้น พวกเขาจะมารีดเงินผมเหรอ เล่ามาให้หมดเลยนะ นายไปไหนตอนไหนกับแฟนรุ่นพี่มหาลัยของนายใช่ไหมฮะ พวกเราได้ยินเรื่องนี้มาจากเพื่อนสนิทของพุทธบะจัง งั้นนายก็ไม่ได้ไร้เดียงสาแบบที่พวกเราเข้าใจ อะไรนะ เธอบอกเพื่อนเธอเกี่ยวกับเรื่องของฉันเหรอ เรื่องของแฟนปลอมๆผมแพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน เรื่องราวของคนกระจอกที่แอบมีแฟนอายุมากกว่า และอาศัยอยู่ด้วยกัน ดึงดูดความสนใจของเหล่าเด็กชายและเด็กหญิงมัธยมปลาย เดี๋ยวผู้คนคงลืมมันไป ต้องผ่านไปให้ได้9 วันตามที่ผู้ใหญ่พูด กินข้าวเที่ยงดีกว่า
ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหม
ได้สิ ฟูทาบะนั่งตรงข้ามผม และเธอเอาอาหารกลางวันมาจากบ้าน เธอมักจะกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนๆ และนั่งใกล้โถงทางเดินเสมอ แต่
แฟนของนายเตรียมอาหารกลางวันให้นายด้วยไหม
ไม่
อ๋อ งั้นเหรอ ฉันทำอาหารกลางวันเองแหละ
จริงดิ ผมจำได้ว่าอาหารที่เธอทำมันแย่มาก วันวาเลนไทน์ วันคริสต์มาส วันเกิดของผม สิ่งที่เธอทำมันแทบทานไม่ได้เลย อย่ากินมัน เดี๋ยวก็ปวดท้องหรอก
หยาบคายมาก หมามีช่วยทำด้วย งั้นฉันไม่ท้องเสียหรอกนะ
ค่อยโล่งใจหน่อย มันดูไม่ใช่เธอเลยนะ การทำอาหารเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรอ่ะ แค่รู้สึกช่วงนี้อยากทำอ๋อนี่เอาไปกิน
เธอเอาไข่ม้วนที่รูปร่างแปลกๆมายื่นให้ผม เธอลองทานมาหรือยังอ่ะ
ลองแล้ว และหมามีก็บอกว่าอร่อยด้วยอ่ะ
งั้นฉันคงทานมันได้อย่างไร้กังวลสินะ งั้นขอบใจนะ อร่อยนี่นา
เห็นมะ นายชอบอันหวานๆใช่ไหมล่ะ
หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ผมเคยเห็นรอยยิ้มของเธอมานับไม่ถ้วน แต่จู่ๆมันทำให้หัวใจของผมเต้นไม่เป็นจังหวะ
นายชอบไข่ม้วนแบบไหนมากกว่ากันเหรอ
เธอหมายถึงอะไร ไข่ม้วนของแม่ผมคือ number one ผมรู้สึกเสียใจที่ต้องเปรียบเทียบกับเธอกับแม่ผม แต่ผมคิดว่าผมต้องซื่อสัตย์กับเธอ ในฐานะเพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่เด็ก คิดว่าชอบของแบบที่บ้านมากกว่า
อ๋อ แต่ว่าฉันพยายามเต็มที่แล้วนะ
เธอดูราวกับว่าเธอกำลังจะร้องไห้ มันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเลยต้องแก้ตัวด่วน คาดหวังอะไรอยู่ แม่ฉันทำแบบนี้มานานโขกว่าเธอมาก
นายกำลังบอกว่าฉันยังไม่โตงั้นเหรอ
คงงั้นน่ะ ถ้าเธอเปรียบตัวเองกับแม่ฉัน แม่ของผมตอนนี้อายุ50แล้ว เธอลุกออกไปโดยที่ไม่ได้กินข้าวเที่ยง เธอบอกว่าเธอจำได้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับเพื่อนกระทันหัน เธอจะไปทำอะไรกันน่ะ อ๋อ ความจริงมีเปลือกไข่ปนอยู่ในไข่ม้วนด้วย เป็นเธอเอามากๆ ขณะที่ผมกำลังมีช่วงเวลาอันเงียบง่าย ภูทาบะก็กำลังคุยออกรถกับเพื่อน
ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะ ฟูทาบะเธอทำได้ สู้ๆ
จู่ๆหลังจากนั้น ฟูทาบะก็นำอาหารกลางวันมาจากบ้านทุกวัน เธอจะมาที่โต๊ะของผมและยื่นเครื่องเคียงให้ผมหนึ่งอย่าง ผมรู้สึกเอาเปรียบที่เอาแต่กินของเธอ ผมเลยเสนอให้เธอกินของผมด้วยแต่เธอบอกว่าเธอไม่อยากกินมันเธอกำลังไดเอทอยู่หรือเปล่าอ่ะ
วันนี้ไก่ทอดเป็นไงบ้าง ฉันปรุงรสด้วยขิงและซีอิ๊วขาวแบบที่นายชอบ
เธอรู้จักฉันดีจริงๆมันอร่อยเลย
อันไหนรสชาติดีกว่ากันน่ะ
เอาอีกแล้วทำไมต้องเอาแต่ถามแบบนี้เนี่ย
พูดตามตรงก็คือฉันชอบของฉันมากกว่า
แม่ผมเคยเป็นเชฟ ดังนั้นเธอจึงทำอาหารเก่งมากฟูทบะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว และยังคงถามคำถามนั้นกับผม เธอต้องการอะไรกันแน่
เข้าใจล่ะ ฉันคิดว่าฉันทำได้ดีแล้วนะคราวเนี้ยแต่ว่า
ไม่เห็นต้องผิดหวังขนาดนั้นอันนี้มันอร่อยกว่าช็อกโกแลตที่เธอทำให้ฉันเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมามากแล้วถ้าคุณเห็นช็อกโกแลตนั่นคุณจะไม่คิดว่ามันเป็นช็อกโกแลตด้วยซ้ำ
ถ้าชนะด้วยอาหารกลางวันไม่ได้ก็ต้องแข่งอย่างอื่นสินะ
ฮะ
มีวันไหนที่บ้านนายไม่มีคนอยู่ไหมอ่ะ
ศุกร์หน้าไม่มีคนอยู่บ้านนอกจากฉันอะ
โอเค งั้นพรุ่งนี้แล้วกัน ฉันจะไปบ้านนายตอนค่ำๆนะ
เธอจะมาทำอาหารให้ผมที่บ้านเหรอฟูทบะมาตามที่เธอบอก
ไม่ได้มาที่นี่มานานแล้วนะเนี่ย
เราไม่ได้ไปเล่นที่บ้านกันเลยตั้งแต่เธอย้ายออกจากเมืองไป
ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่อะ
พ่อแม่ไม่ได้สนใจที่จะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งนะ
ถ้างั้นไปที่ห้องของนายกันเลยเถอะ
เธออยากจะเข้าห้องฉัน
มีอะไรที่นายไม่อยากให้ฉันเห็นหรอ
ไม่ มันค่อนข้างรกเท่านั้นเอง
แล้วแฟนนายทำความสะอาดไม่เก่งหรือไงอ่ะ ฉันจะทำความสะอาดห้องของนายเอง ฉันจะช่วยเช็คพวกเครื่องสำอางและชุดชั้นในให้ด้วยนะ
ผมไม่สนใจดูแลผิวแม้ว่าแล้วทำไมเธอถึงอยากเห็นกางเกงในของผมกันนะ
ฮะ ไม่เจอเลยอ่ะ
เธอกำลังหาอะไร ถ้าเธอกำลังหาบันทึกรักของ Kanon เล่มล่าสุดแล้วก็ อันนั้นมาบูยามะยืมไปแล้ว
ฉันไม่ได้พูดถึงมังงะ นายซ่อนมันไว้ไหนอ่ะ ไม่อยากให้ฉันเห็นมันใช่ไหม
เธออยากเห็นกางเกงในของผมขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ใช่ดิใครอยากจะโชว์ของพวกนั้นกัน
มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ว่าสำคัญแต่ฉันไม่อยากให้เธอเห็นแค่นั้น
เข้าใจล่ะ ฉันอยู่เคียงข้างนายมาตลอดจนถึงตอนนี้ แต่นายก็อยากเก็บความลับไว้ไม่บอกกันสินะ
ทำไมจู่ๆถึงทำตัวแบบนี้ แท้จริงแล้วเธอมาบ้านฉันทำไมกันแน่
เพราะฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรามันไม่แน่นอน ก็เลยพยายามแข่งขันในเกมที่รู้อยู่แล้วว่าจะแพ้
ไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดอะไรอยู่ด้วยซ้ำอ่ะผมไม่มีทางเข้าใจ แม้ว่าผมจะพยายามทำความเข้าใจเธอแล้วก็ตามดังนั้นผมจึงตัดสินใจว่าจะไม่ไปคิดถึงมันแล้ว
ฉันน่ะไม่ได้อายุมากกว่านาย ทำอาหารก็ไม่เป็น แถมไม่เท่อีกต่างหาก แต่ว่าฉันคิดว่าฉันจะไม่แพ้น่าถ้าเป็นเรื่องใจกล้าบ้าบิน
ฮะทุกอย่างเกิดขึ้นในพริบตาเดียว แต่กลับดูช้ามากอย่างกับสโลโมชั่นสำหรับผมฟูทาบะ วางมือลงบนกระดุมเสื้อและ
ฉันเองก็ทำได้เหมือนกันนะ ฉันกล้านะ
เธอกำลังพูดถึงอะไรกันแน่ผมเอาเบาะรองนั่งมาปิดบังซ่องร่างของเธอไว้ความกล้าของเธอคืออะไรกันหัวของผมหมุนติ้วราวกับจะระเบิดผมสับสนและฟูทาบะก็ดูเหมือนเธอกำลังจะร้องไห้
ฉันไม่ได้อายุมากกว่านาย ทำอาหารก็ไม่เป็นแถมไม่เท่อีกต่างหาก
อายุมากกว่าทำอาหารเก่ง เท่และกล้าได้ค่าเสีย เธอกำลังพูดถึงแฟนในจินตนาการของผมเหรอ เอามาคิดดูดีๆแล้ว ผมก็ยังไม่ได้บอกเธอเลยว่ามันเป็นเรื่องโกหก ฟูทาบะยังคิดว่าผมมีแฟนเป็นรุ่นพี่ เธอทำอาหารกลางวันให้ผมและถอดเสื้อต่อหน้าผมอีก นั่นหมายความว่าเธอชอบฉันนั้นเหรอ
เพิ่งจะมาถามเอาตอนนี้เนี่ยนะ
อะไรจริงเหรอ เธอชอบฉันนั้นดิ ฟูทาบะเป็นสาวที่ทั้งป๊อปและสวย แล้วเธอเลือกผมงั้นเหรอ
โอ้ยฉันเข้าหานายด้วยสารพัดวิธีนายคงสังเกตเห็นตั้งนานแล้วอะ
ไม่นะ ผมกั้นยิ้มไม่อยู่ ผมไม่สนหรอกว่าพวกเขาจะว่าผมโง่หรืองี่เง่า แค่ผมดีใจแบบฉุดไม่อยู่ที่เธอชอบผม
นายมันทึ่มจริงๆอะมีแฟนอยู่แล้วแต่มันมีความสุขที่มีผู้หญิงคนอื่นแอบชอบอะ
เรื่องนั้นก็คือจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมบอกความจริงกับเธอ ผมอยากบอกเธอว่าผมก็ชอบเธอเหมือนกัน แต่ผมอยากเห็นเธอหึงนานๆเหมือนกัน อีก5 นาทีต่อมา
นายนี่มันขี้โกหกตัวพ่อ
เธอก็ตบหน้าผมอย่างแรงค่ะขอโทษครับ ผมมานั่งอธิบายเพื่อนร่วมชั้นว่า จริงๆ แล้วผมไม่มีแฟนรุ่นพี่แต่อย่างใด ผมไปโรงเรียนอย่างกังวล และถูกห้อมล้อมด้วยเพื่อนร่วมชั้นมากมายอีกครั้ง เฮ้ย สรุปแฟนนายตอนนี้คือฟูทาบะจังเหรอเนี่ยวันเกิดเธอมันก่อนนายนี่เอง ฉันไม่ได้สังเกตมาก่อนเลย อย่างน้อยพวกเขาก็ตีความไปทางที่ดี ฟูทาบะเล่าเรื่องผมให้เพื่อนๆฟัง และทุกคนในโรงเรียนก็เล่าต่อๆกันไปอีกที พวกเขาให้ชุดชั้นในของเธอเพื่อเฉลิมฉลอง แต่ผมจะไม่บอกคุณหรอกว่าเธอเป็นยังไงในชุดชั้นในนั้นนะ <laughs>